โรงเรียนบ้านดงซ่อม ตั้งอยู่เลขที่ 72/1 หมู่ที่ 9 ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 209 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน โดยมีนายวิมลชัยศิลารักษ์ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงซ่อม ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 เพื่อเข้าร่วมโครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง ซึ่งเป็นโครงการดีๆ จากธนาคารออมสิน เนื่องในโอกาสครบรอบ 108 ปีของธนาคาร ที่ต้องการส่งเสริมให้นักเรียนมีอาหารกลางวันอย่างเพียงพอ โดยสนับสนุนให้นักเรียนทำเกษตรแบบพอเพียง ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาใช้ในการบริโภคเป็นอาหารกลางวัน นอกจากจะได้รับประทานอาหารที่ปลอดสารพิษแล้ว ยังเป็นการฝึกทักษะการทำเกษตร สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อีกด้วย การดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนบ้านดงซ่อม ได้นำมาเพิ่มเติมและต่อยอดโครงการเกษตรในโรงเรียน ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดความยั่งยืนในการทำเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ดังนี้ 1. กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่บนบ่อปลา เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนที่ปลอดภัย น้ำที่ให้ไก่กินนั้นเป็นน้ำจุลินทรีย์ EM ขยาย ทำให้ไก่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องพึ่งยาปฏิชีวนะ มูลไก่ไม่เหม็น ไม่ทำให้น้ำเน่าเสีย และมีประโยชน์ต่อปลาอีกด้วย 2. กิจกรรมเลี้ยงหมูหลุม ได้ดำเนินการทำคอกหมูหลุมใหม่ให้ถูกสุขลักษณะ เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนที่ปลอดภัย และนำมูลหมูมาทำปุ๋ยบำรุงดินได้ประโยชน์อีกทางหนึ่ง 3. กิจกรรมการเลี้ยงปลากินพืช ได้ดำเนินการขุดลอกทางน้ำในบริเวณรอบสระเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในสระที่ได้จากน้ำฝน ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการเลี้ยงปลา กักเก็บไว้เลี้ยงปลาให้รอดในฤดูแล้ง เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีตลอดทั้งปี 4. กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า ได้ดำเนินการปรับปรุงโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า รอนักเรียนมาเรียนได้ตามปกติ จะได้เป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินที่อุดมสมบูรณ์ 5. กิจกรรมสวนผลไม้ คุณครูได้ร่วมมือปลูกไม้ผลหลากหลายชนิด เพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้คุ้มค่า เพิ่มพื้นที่ป่า และเป็นแหล่งวิตามินที่ยั่งยืนให้กับนักเรียนในอนาคต 6. กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ ดำเนินการสร้างโรงเรือนเพื่อผักปลอดสารพิษที่แท้จริง และเป็นแหล่งวิตามินที่ปลอดภัย เมื่อนักเรียนมาเรียนได้ตามปกติ 7. กิจกรรมเลี้ยงปูนา ดำเนินการสร้างโรงเรือนเลี้ยงปูนาในบ่อดิน ปูบ่อด้วยผ้ายาง เพื่อเพิ่มแหล่งน้ำให้กับปู เป็นแหล่งเพิ่มแคลเซียมให้กับนักเรียนแหล่งใหม่ที่เราสร้างขึ้น 8. กิจกรรมเลี้ยงจิ้งหรีด ดำเนินการจัดทำกล่องเลี้ยงจิ้งหรีด เพื่อให้เป็นแหล่งโปรตีนที่ลดมลภาวะต่อโลก และเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน 9. กิจกรรมเลี้ยงไก่พื้นเมือง ดำเนินการปรับปรุงเล้าไก่ให้ป้องกันศัตรูจากธรรมชาติเข้ามาทำร้าย โดยการล้อมตาข่ายเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ไก่ได้เดินเล่น และคุ้ยเขี่ยตามธรรมชาติของไก่ เป็นไก่พื้นเมืองอารมณ์ดี ปรับปรุงเล้าเป็ดเก่าให้เป็นเล้าสำหรับขยายพันธุ์ไก่ และคอกโคขุนเดิม ปรับเปลี่ยนเป็นเล้าอนุบาลไก่ เพื่อเพิ่มปริมาณแหล่งโปรตีนในอนาคตอีกด้วย ทั้ง 9 กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านดงซ่อม ร่วมกันทำขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และจะดำเนินการในรูปแบบโครงงานคุณธรรม สร้างให้เกิดประโยชน์กับนักเรียน ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ เมื่อนักเรียนมาเรียนได้ตามปกติ คณะครู ผู้บริหาร นักเรียน และผู้ปกครองโรงเรียนบ้านดงซ่อม ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ได้สนับสนุนโครงการดีๆ มีประโยชน์ให้กับเรา โครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง และขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้คัดเลือกโรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการดีๆ อย่างนี้ ขอบคุณค่ะ